ยางไม่ขึ้นขอบ เติมลมยังไงก็ไม่เข้า ให้เป็นหน้าที่ของถังระเบิดลม ถังขอบยาง BAZUKA เก้า ลิตร แบบกดที่ร้านเจบายนาว ความจุถัง เก้า ลิตร ปุ่มกดบอลวาล์วใช้กดยิงระเบิดลม แรงดันกระแทก ศูนย์จุดแปด เมกะปาสคาล มีเกจวัดแรงดันสั่นสะเทือน สามารถใช้กับขอบยาง สิบสี่ถึงยี่สิบสี่ นิ้ว วาล์วเติมลมทำจากทองเหลือง มี safety valve ปล่อยลมเพื่อความปลอดภัย มีด้ามจับถนัดมือ ขนาดสินค้ากว้าง สามสิบ สูง แปดสิบสี่ เซนติเมตร น้ำหนัก แปด กิโลกรัม วิธีใช้งานเพียงแค่ต่อสายลมเข้ากับตัวถัง สามารถดูแรงดันได้ที่เกจวัด เมื่อแรงดันถึงจุดสูงสุดที่รับได้ safety valve จะปล่อยลมทันที ให้ทำการกดปิดวาล์ว safety จากนั้นต่อสายเติมลมยางค้างไว้ นำปากกระบอกลมถังระเบิดมาจ่อที่ขอบยางและกดยิง เท่านี้ก็เติมลมได้ตามปกติแล้ว ใช้งานง่าย สะดวกประหยัดเวลา หมดปัญหายางไม่ขึ้นขอบ ด้วยถังระเบิดลม ถังขอบยาง BAZUKA สิบสอง ลิตร แบบกด สินค้าคุ้มค่า เกินราคา สั่งเลยที่เจบายนาว